เอาว่ะ ยกนี้ครับผม Lauriel ป่านะฮะ เอาอีกแล้ว เราเล่นกับคนเวียดนามผมต้องกังวลนะฮะว่ามันจะด่าเรานะมันไม่รู้มันไม่รู้จักเราหรอก <laughs> สบาย อัพ skill นี้แล้วกัน มาก็มาดูกันนะผมของแปลกต้องรีบเล่นไว้ก่อน ดูว่ามัน work ไหม ไม่ work ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะผม ปับปับชริง cooldown skill ไม่ถือว่านานนะครับผม ปับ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  ฝั่งนู้นตัวอะไรวะลืมเช็ค อ๋อ เล่น normal ไง ชิวๆปับปับ ปับพิง ชุบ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  ชุบ ชิงไม่มีใครไปอยู่ล่างเลยชิปหายบัตเตอร์ไฟสบายน่ะ อ้าวอ้าวมึงไปบนสามอีก โอ้โหเชิดทีมกู ไม่กล้าบอกโอเค เดี๋ยวกูไปล่างให้ก็ได้แล้วกันนะฮะ เลอทุกคลิป เอาแล้วว่ะ ใส่กันแล้วว่ะ นี่พุ่งไปช่วยเพื่อนก่อน ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ปับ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 เรียบร้อย อ้าว ได้ศพแต่เริ่มครับผม เรียบร้อยฮะ บัตเตอร์ไฟสายอินดี้อ้าวแพนด้ากูก็อินดี้เหมือนกันนะฮะ อันนี้เล่น normal นะครับผม แล้วพี่แบบว่า rank ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะฮะ น่าจะเจอพวกคนที่ยังเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะผม ไอสัตว์นี่ก็มายืนดูดเวลกู อ้าว มึง มึงไม่กลับบ้านเหรอ เป้งเป้ง slow ฮะ slow ได้ฮะ เป้ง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 หลบ skill ได้ฮะ มีทุกอย่างที่ท่านต้องการนะผม ulti ครับ เป้ง เป้ง เป้งเป้ง เป้งเป้งเป้ง เป้ง เป้ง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 ว้าวครับ โอ้โห ยังได้อยู่นะฮะ แปลว่าลีลาเรายังถือว่าดีอยู่นะฮะ ผมช็อตนี้ฮะ ทำออกมาได้อย่างสวยงามจ้ะ แหมมีบูมีเลสซะด้วยเลยสบายนะผมเมื่อกี้ฮะ cooldown ไวมาหน้าเหลือเฟือฮะ มีเลสไว้ slow คู่ต่อสู้ด้วยผมเลยสามารถเก็บไปสามได้ด้วยตัวคนเดียวหรือเปล่าวะ ปิงปิงปิง ปิงตัวนี้มี true damage ครับผมสามารถที่จะ jungle ได้นะฮะ ไม่ยากเท่าไหร่นะ ตาย ปับปับปับ เป้งเป้งเป้ง โอเคเรียบร้อย เป้ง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  มาอีกแล้ว กลางอีกแล้วเดี๋ยวจัดให้ลูกเดี๋ยวจัดให้ เพื่อนบอกซอยคอยเน่คอยโบไว้ เอาโปไม่ไหวนะฮะจัดให้ครับ ปับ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  ulti ครับผม ขี่เข้ามาข้างในครับหมอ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 บปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยฮะต่อได้ไหม ต่อได้ไหมฮะผมอโปเวลสี่พอดีครับผมปิ้งดาบเราก็เปล่งแสงกด execute last shot แต่ไม่ทันนะครับกูไวกว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแบบบัตเตอร์ไฟมาผมเวลสี่แล้วด้วยนะฮะ จะฆ่าได้ไหมนั่นแหละครับกูตายกูตายโอ้โชคดีที่มัน skill ว่าวนะฮะผม นิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยไม่กล้าไปต่อว่ะเดี๋ยวตายแน่ผมใจเย็นดีกว่า อ่าเกมนี้นักเวทเยอะนะครับฉะนั้นเราขอออกนี้แล้วกันฮะ ปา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 เปิด ulti เลยก็ได้เนี่ย cooldown ไวปะสามสิบวิ ปัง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 โห skill นี่แพรวพราวเหลือเกิน อยากจะเอามังกรครับแต่ยังไม่ได้เริ่มเอาเลย ใจเย็นก่อน แวะฟาร์ม creep lane แป๊บนึง แหม่หมดแต่ฆ่าคนนะฮะ เพื่อนบอกเอามังกรอ๋อไม่ใช่มันมีติ๊กนะฮะผม เอาได้ไหมเอาได้ไหม ปัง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 เรียบร้อยฮะสบายครับผมชิวๆครับ มังกรมามังกรได้เฮียจัดให้ฮะ เลือดกูไม่ค่อยมีเลยครับ โอเคโอเคขอบคุณที่แทงให้ครับผม ถอยออกมาก่อนนิดนึง เดี๋ยวกูตายฮะ เป้ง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 เรียบร้อยครับผมโห โหดจัด เป้ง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 เรียบร้อยครับผม ดูดเลือดอย่างต่อเนื่องนะฮะ ได้ของดูดเลือดแล้วเหรอวะงง ทำไมมันดูดเลือดวะ ช่างแม่งแล้วกันเอาป้อมขวาแล้วกันนะครับผมตอนนี้ เป้งหูโดนทีห้าร้อยกว่า หมอบก่อนหมอบก่อน เป้ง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  อ้าวดันได้ดันได้อยู่ชิวชิวชิวๆนั่นไงช่วยเหลือเพื่อนได้ครับผมทำให้เพื่อนเกิดไวนะฮะแต่เราเข้าป้อมมันไม่ได้นะอันตรายครับอันตรายเกินไป อยากจะได้เหมือนกันแต่มันเป็นอ่าวีล่านะฮะผมถ้าเข้าไปนี่เจอชามแน่นอนนะฮะแล้วก็เจอกระมังเผื่อตายเลยทันที ต้องแวะเอาบูครับผม เดี๋ยวเคลียร์ creep กลางก่อน creep มึงมาไวจังเลยไม่ให้กูพักเลยเนี่ย แต่ตัวนี้เล่นแล้วพิ้วดีนะผมจริงๆนะ ติดใจอ่ะคือเล่นแล้วติดใจฮะ บูบูขอบู อย่าแย่งบูกูเออ มานี่พันเจ็ดเรียบร้อยนะฮะ ขโมยหน้าด้านๆเลยครับผมมันไม่กล้าด่าหรอกฮะ ด่ามาว่าแปลไม่ออกมึงด่ามาเลย เต็มที่สอง รีบเอามังกรก่อน เรียบร้อย มา มึงจะติ๊ก Dark Layer ทำไมเนี่ย ไอ้แนะนำเกม ปิ้ง ปิ้ง เรียบร้อยครับผม ถอยออกมาก่อนนะฮะ ปิ้ง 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 มาข้างล่าง ปิ้งแง่สบายชิบหายฮะ เล่นตัวนี้ อ้าว ล่างกูแตก มึงนี่ใจคอจะเล่นอยู่ข้างบนหมดเลยเหรอครับผม ชาวเวียด บัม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 โอ้โห ไม่กลับด้วย ไม่กลับด้วย จัดให้ฮะ จัดให้ครับผม เปิด ulti เลยนะฮะผม ปิ้ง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  ยอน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 ดูเกาะกูมีเกาะกูมีเกาะเรียบร้อยครับผม โหดสัตว์ โหดสัตว์จริงๆฮะตัวนี้ รอเลยเนี่ย รอเลยเนี่ย เดี๋ยวไปช่วยเอามังกรนะลูกใจเย็น เรียบร้อยฮะ ชอบตรงมันมี true damage นะผม มันสามารถที่จะฆ่า creep ฆ่าคนได้ง่ายมากเลยฮะ ดูดู skill ไวมากครับผม เปิด ulti เลยฮะ เพื่อความไวฮะ มันจะรัว skill ได้แบบมันมือ ฟับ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  ดูครับ เอาแป๊บเดียวนะฮะผม มาป้อมขวาต่อ แต่เปลืองมาหน้าเหี้ยเลยนะฮะผม ฉะนั้นต้องมีบูตลอดนะผม แม่เอามาเข้าป่านี่ถือว่าไม่แปลกประหลาดอะไรเลยนะ จัดไป ต่อเนื่องไป ป้อมขวา ป้อมขวายาว พุ่งมาเอาไอฮิวก่อน บูมันเกิด บูมันเกิดเว้ย อ่า คีบกำลังมา ต่อเนื่อง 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 เป้ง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  เรียบร้อย เอานี้ต่อบลู เป้ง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 ตายหน่อยดิสัตว์ ตายช้าเหลือเกิน รีบเอาป้อมต่อ โดดได้โดดนะผม เปรียบเทียบเหมือนกับนาคอสดีๆนี่เอง โอ้โห ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง แต่เป็นนักเวทเฉยๆฮะ อะไรแปลกๆนี่กูชอบแหกกฎตลอดเลย สนุกดี ไปฮะ ยาวๆครับ ยาวๆครับ มีบูอยู่ อย่าไปกลัวหาเหวอะไรทั้งสิ้นฮะ เป้ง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  อ้าว ผิดทาง อยู่ในวงอยู่ อยู่ในวงอยู่ อ้าว อ้าว มีคนว่าวครับ มีคนว่าวครับ เยอะละ เยอะละ ชักไม่ดีแล้วฮะ ตายแน่นอนครับผม เรียบร้อยครับ อีกนิดเดียวครับ จะได้อันติแล้วฮะ รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวเราจะลองนะ เดี๋ยวเราจะลองนะ บ้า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  มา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 โอ้โห เก็บหมดทีมครับผม ด้วยตัวคนเดียวนะฮะ สุดตีน สุดตีนไปเลย โหดสัตว์รัสเซียครับผมตัวนี้บอกเลย โอ้โห แค่บอกว่าจะลองเฉยๆนะฮะ เมื่อกี้ แล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะฮะ แม่งเอ้ย ประทับใจมากครับตัวนี้ อันนี้บอกก่อนเลย มีมานี่กูหยิบแน่นอนฮะ เอามาเคียนป่าได้ด้วย <laughs> คือมึงป่าง่ายสบายนะผมเพราะว่า มันเด็ดตรงที่ยอมแพ้แล้วครับจบอีกแล้วนะฮะ ว่องไวเหลือเกินนะฮะผมช็อกแป๊บนะจ๊ะ Lauriel ครับผมสุดยอดฮะ มีมิกนี่ทำให้ผมรู้สึกว่ามีมาร์กมีมาร์กมีมาร์ก <laughs> เอาเอาเอามีมาร์กผสมกับรีมิกฮะได้ quadra kill เลยเมื่อกี้แพนด้าไม่มาเสือกรับรองว่า pentakill แน่นอนนะครับช็อตเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวไปดูต่อว่าเราจะเล่นยังไงนะผมกับ Lauriel นะฮะรักทุกคนมากครับสวัสดีครับ